เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แมตช์สุดท้ายของการเป็นนักมวยปล้ำ WWE ของจอห์นซีนาในศึก Saturday Live Main Event กับคู่ต่อสู้คนสุดท้ายอย่างกุนเตอร์ ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาไม่ถูกใจ เพราะว่าจอห์นซีนาได้ตกพื้นยอมแพ้ทำให้กุนเตอร์เป็นฝ่ายชนะไป แต่ทว่าซีนสุดท้ายของการอำลาการแขวนบูทในฐานะนักมวยปล้ำนั้น กลายเป็นภาพจำที่ทำเอาแฟนหลายคนต้องเสียน้ำตาในคืนวันนั้น 23 ปีกับการเดินทางในฐานะนักมวยปล้ำของจอห์นซีนาได้ผ่านประสบการณ์มากมาย ผ่านความสำเร็จมาอย่างโชกโชน โดยเฉพาะการคว้าแชมป์ที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็น Super Grand Slam Champion ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ เพราะว่าเขาสามารถคว้าแชมป์ที่มีสถิติสำคัญมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการคว้าแชมป์โลก 17 สมัย โดยในสมัยแรกที่เขาได้คว้าแชมป์โลกนั้น เชื่อแน่นอนว่าหลายคนจะต้องจดจำกันได้ดี กับช่วงเวลาแห่งการผลักดันที่ทำให้เขาเปลี่ยนมือจากนักมวยปล้ำธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เป็นผู้แบกสมาคม WWE มาอย่างยาวนานกว่า 2 ทศวรรษ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงช่วงเวลาประวัติศาสตร์เมื่อปี 2005 ปีที่ทำให้จอห์นซีนาแจ้งเกิดในฐานะนักมวยปล้ำซุปตาร์ของสมาคม WWE ผู้ซึ่งเป็นสมาคมมวยปล้ำอันดับหนึ่งของโลก และ Entertainment History EP สุดท้ายของซีซั่นนี้ และถือว่าเป็นตอนสุดท้ายของชื่อเก่าครับ เราอยากจะพาทุกท่านไปย้อนประวัติศาสตร์กับการคว้าแชมป์โลกครั้งแรกของจอห์นซีนาเมื่อ 20 ปีที่แล้วกันอีกครั้งครับ
And his name is John C.
ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 2004 ครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ซีน่าเปลี่ยนบทบาทจากทำตัวแสบในมาดเด็กแรปเปอร์มาเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะที่น่าจับตามอง ซึ่งผลงานที่เห็นได้ชัดสุดก็คือการขึ้นปล้ำครั้งแรกในศึกใหญ่ Royal Rumble ปี 2004 ซึ่งณเวลานั้น จอห์นซีน่าก็ได้ขึ้นปล้ำในแมตช์ประเพณีประจำปีอย่าง Royal Rumble Match เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งครั้งแรกก็คือปี 2003 นะครับ ในครั้งนั้นเขาก็ทำผลงานออกมาดี แต่ว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันก็เลยตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นมาครับ แผนผลักดันในการส่งจอห์นซีนาคว้าแชมป์เส้นแรกก็เริ่มต้นขึ้นในศึก WrestleMania ครั้งที่ 20 ซึ่งครั้งนั้นเขาจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่ถือว่าตัวใหญ่ size big และก็เป็นนักมวยปล้ำที่เอาชนะนักมวยปล้ำทั้งฝั่ง mid-card แล้วก็ฝั่งระดับซุปตาร์มาแล้วหลายคน ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเขาคนนี้บิ๊กโชว์ซึ่งแมตช์ชิงแชมป์ US ในวันนั้นถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกครับ เพราะว่ามันคือแมตช์คู่เปิดในศึก WrestleMania ครั้งที่ 20 แมตช์เปิดรายการย่อมสนุกอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่จอห์นซีนาได้โชว์สัญญานุภาพในการปล้ำแบบเต็มจัดหนัก ซึ่งสุดท้ายซีนาปิดบัญชีบิ๊กโชว์ด้วยการใช้สนับมือนะครับซึ่งตอนแรกก็ไม่ให้ใช้แหละ ก็คือกรรมการชวนคุยบิ๊กโชว์ปรากฏว่าอยู่ดีๆ ใส่สนับมือใช่ไหมฮะ แล้วก็ชกเข้าหน้าบิ๊กโชว์ พอเซสักพักก็จับร่างใหญ่ของ Big Show ครับ ทุ่มใส่ AA หรือ Attitude Adjustment ท่าไม้ตายของเขา ปิดบัญชีคว้าแชมป์ US ได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ฮือฮามากนะช่วงเวลานั้นก็คือการเปลี่ยนเข็มขัดแชมป์ US เป็นแบบหมุนได้ ใช่แล้วครับ มันคือแฟชั่นณเวลานั้นที่ไม่มีใครทำได้ และไม่มีใครเหมือนที่จะทำครับ เพราะว่ามีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้นั่นก็คือซีน่านั่นเอง ซีน่าจากการแปลงโฉมเข็มขัดแชมป์ US เสียใหม่จากเส้นเดิมที่ถือกันมาอย่างยาวนานก็เปลี่ยนมาเป็นแบบหมุนได้ ซึ่งถือว่าเป็น The one and only ของแท้ครับ เพราะว่าเข็มขัดเส้นนี้แหละครับ หายากยิ่งกว่างมเข็มยิ่งกว่าในมหาสมุทรนะครับ เพราะว่าณวันนี้เข็มขัดที่เป็นแชมป์ US เส้นที่จอห์นซีน่าถือแชมป์เนี่ย ถ้าไปส่องดูราคาในช็อปของ WWE ต้องบอกกันเลยนะครับว่า หลักแสนนะครับ <laughs> เพราะของมันหายากจริงๆ หรือบางที่ที่มันแบบ eBay อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะขายแบบราคาแบบหลักหมื่นจิตเฉียดหลักแสนก็มีนะฮะ ก็ลองไปหาดูก็ได้แต่ถือได้ว่าแชมป์ US ณเวลานั้นเนี่ยแปลกใหม่มากจริงๆนะครับซีน่าถือแชมป์ US ไปได้สักพักครับ ก็มีการเปลี่ยนมือแชมป์เกิดขึ้นในศึก SmackDown เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2004 วันนั้นเป็นวันเดบิวต์นักมวยปล้ำหน้าใหม่ที่มีความกวนโอยและก็เป็นนักมวยปล้ำที่มาจากปอร์โตริโก ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเขาคนนี้คาริโต คาริโตเปิดตัวครั้งแรกก็ท้าชิงแชมป์กับซีน่าเสียเลย และสุดท้ายเขาก็สามารถกระชากแชมป์จากซีน่าได้สำเร็จ คว้าแชมป์ US คนใหม่แบบชนิดที่ว่าอึ้งกันทั้งสนาม ซึ่งถือว่าเป็นการเดบิวต์เปิดตัวคว้าแชมป์โลกทันทีแบบไม่ต้องรอนานเลยครับ หลังจากที่เสียแชมป์ US ไป WWE ก็เริ่มวางแผนที่จะผลักดันจอห์นซีนาในการไปคว้าแชมป์โลกเส้นแรก ซึ่งถือว่าเป็นเส้นที่ทุกคนใฝ่ฝันนั่นคือแชมป์ WWE ซึ่งจริงๆแล้วแชมป์ World Heavyweight ก็เป็นอีกหนึ่งแชมป์โลกที่น่าสนใจแต่ว่าแชมป์ WWE นั้นมันมีคุณค่าทางจิตใจค่อนข้างมากพอสมควร แล้วก็มากจริงๆครับที่ WWE วางแผนไว้เพื่อให้เขาได้เป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble ปี 2005 ศึกใหญ่ประจำปี Royal Rumble ปี 2005 กับแมตช์ประเพณีประจำปีอย่าง Royal Rumble Match สองคนสุดท้ายในคืนวันนั้นก็คือจอห์นซีนากับเดฟบาติสตาทั้งสองคนก็สู้กันอย่างสูสีครับ แต่ก็เกิดช็อตเด็ดที่เรียกได้ว่าสะเทือนโลกเลยนั่นก็คือ จับเหวี่ยงตกทั้งคู่ ตัดสินหาผู้ชนะไม่ได้ครับทำให้อดีตประธานสมาคมณเวลานั้นอย่างวินส์แม็กแมนตัดสินใจสั่ง rematch ใหม่เพื่อหาผู้ชนะในคืนวันนั้น และผลปรากฏว่าเดฟบาติสตาดวงเหนือกว่าครับ สามารถจับเหวี่ยงซีน่าออกเป็นคนสุดท้าย ได้เป็นผู้ชนะ Royal Rumble ของปีนั้น และได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลกของค่ายใดค่ายหนึ่งหลังจากวันนั้น เพราะว่าผู้ชนะนี่แหละครับ จะได้ไปต่อใน WrestleMania ครั้งที่ 21 หนึ่งวันหลังศึก Royal Rumble ในศึก Raw ก็มีการจัดงานใหญ่ครับ ก็คือเซ็นสัญญาว่าจะชิงแชมป์เส้นไหนระหว่างฝั่ง Raw กับ SmackDown ผลปรากฏว่าเดฟบาติสตาตัดสินใจเลือกชิงแชมป์ของฝั่ง Raw เพราะตอนนั้นเขาก็มีปัญหากับ Triple H ซึ่งตอนนั้นกลุ่ม Evolution กำลังทำท่าจะแก๊งแตกอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นฟางเส้นสุดท้ายที่จะปิดบัญชีครั้งใหญ่นั่นก็คือ การกระชากแชมป์จาก Triple H ที่เป็นผู้ที่ถือแชมป์โลก World Heavyweight ครองมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถหยุดสถิติได้ก็คือเดฟบาติสตาก็ต้องหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งครับ และก็มีการจัดทัวร์นาเมนต์เกิดขึ้น ซึ่งในทัวร์นาเมนต์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนี่แหละครับ จอห์นซีนาเป็นผู้ชนะไปทำให้ฝั่งของ SmackDown ก็ได้คู่เอกอีกหนึ่งคู่ที่จะไปชิงแชมป์ WWE ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 21 นั่นก็คือจอห์นเบชชอลเลฟิลด์เจ้าของแชมป์ WWE ณเวลานั้นกับ จอห์นซีนาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะที่น่าจับตามอง 3 เมษายน ปี 2005 ศึก WrestleMania ครั้งที่ 21 ณ เมืองลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย อเมริกา รองคู่เอกของค่ำคืนวันนั้นครับ จอห์นซีนาผู้ท้าชิงเจอกับจอห์นเบชชอลเลฟิลด์เจ้าของแชมป์ WWE ณ เวลานั้น ทั้งคู่สู้ก็อย่างสูสีนะครับ ผลัดกันลุกผลัดกันรับงัดท่าไม้ตายกันชนิดที่ว่าสาดกันเต็มที่ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าจอห์นซีนานะเวลานั้นเขาคือนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะที่แฟนๆเชียร์กันลิ่มเชียร์กันชนิดที่ว่า สนั่นระเบิดเถิดเทิงทุกครั้งที่เสียงว่า Let's go Cena และสุดท้ายท้ายสุดเสียงเชียร์ของทุกๆคนเนี่ยก็เป็นจริงครับ เมื่อจอห์นซีนาปิดบัญชี JBL ด้วยท่า Attitude Adjustment หรือ AA กระชากแชมป์ WWE คนใหม่ได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นการคว้าแชมป์โลกเส้นแรกของจอห์นซีนาและถือได้ว่าเป็นการปฐมฤกษ์แชมป์เส้นที่ถือได้ว่า คนใฝ่ฝันมากที่สุดได้สำเร็จ ใช่แล้วครับ เพราะเส้นเส้นนี้แหละ มันทำให้เปลี่ยนชีวิตซีน่าไปตลอดกาลในฐานะ นักมวยปล้ำซุปตาร์ผู้เป็นพระเอกของสมาคมที่ทำให้ WWE ผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนานถึง2ทศวรรษด้วยกัน และก็เหมือนกับเมื่อครั้งที่ได้แชมป์ US ครับ แชมป์โลกก็มีการเปลี่ยนหน้าตาเข็มขัดใหม่จากแชมป์อันเดิมที่ถือมาตั้งแต่ตอนปี 2002 เปลี่ยนเส้นมาเป็นแบบแชมป์เข็มขัดมิกกี้เมาส์ซึ่งถือได้ว่าเป็น The One and Only อีกเช่นกัน ความน่าสนใจก็คือคำว่าแชมป์เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง ส่วนด้านบนก็จะเป็นโลโก้ WWE ซึ่งเป็นตัวหมุนได้ แล้วก็เป็นเข็มขัดตัวเดียวที่คนที่ถือแชมป์นั้นจะถือได้ว่าดูแปลกตา ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเวลาถือมันจะดูแปลกตาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นของจอห์นซีน่าเนี่ยจะดูเท่ดูแบบใครๆเห็นแล้วก็ชอบ มีทั้งคนชอบกับไม่ชอบแต่สำหรับผมผมว่าชอบแหละเพราะว่ามันเป็นไอเดียที่แบบ ว้าวกว่าตอนที่ได้แชมป์ US เสียอีกนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเข็มขัดแชมป์ที่ทุกวันนี้หายากครับ ใช้คำว่าหายากจริงๆ ลองไปหาได้ในเว็บของ WWE Shop อย่างที่บอกไปว่าแชมป์ US แบบหมุนได้ว่าหายากแล้วนะ อันเนี้ยยิ่งกว่าหายากอีกครับทุกคน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าจอห์นซีนาเขาคือสุดยอดนักมวยปล้ำที่ถือแชมป์มาแล้วหลาย ๆ เส้นจนเรียกได้ว่าเป็น Super Grand Slam Champion อย่างแท้จริง โดยแชมป์เส้นสุดท้ายที่เขาทำได้ก็คือการคว้าแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลจากการเอาชนะโดมินิกมิสเตริโอซึ่งแน่นอนครับว่าเส้นเส้นนี้แหละ มันคือเส้นประวัติศาสตร์ที่ทำให้จอห์นซีนาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาคือ GOAT ของจริง The greatest of all time อย่างที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้เลยครับ ถึงแม้วันนี้จอห์นซีนาจะไม่ได้ปล้ำแล้วก็คือพูดง่ายๆว่า retire กันเป็นนักมวยปล้ำอย่างเป็นทางการในศึก Saturday Night Main Event เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ทุก moment ทุกผลงานที่เกิดขึ้นในฐานะการเป็นนักมวยปล้ำของเขานั้นจะอยู่ในใจของทุกๆคนตลอดไป ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่โตมากับจอห์นซีนาในวันที่เขาได้แชมป์โลก แล้วก็ผ่านเดินทางมาร่วมกับเรา เชื่อได้เลยครับว่าคนที่โตมากับการดูมวยปล้ำโดยเฉพาะยุคหนึ่งที่เป็นยุคที่น้าติงพากย์กับที่ UBC ดูทาง VCD อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนจะมีความรู้สึกเดียวกันว่าจอห์นซีนาคือสุดยอดนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดของสมาคมที่ไม่มีใครสามารถเทียบเขาได้ เพราะเขาคือ the greatest of all time Thank you ซีนาขอบคุณนะซีนาที่มอบความสุขให้กับทุกๆคนทั้งในอเมริกาและทั่วโลกครับ